คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณท็อปมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณท็อปขณะเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดกับแฟน แล้วก็ระหว่างทางคุณท็อป ก็ได้พบเจอกับบางอย่างที่ชวนหลอนครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่ผ่านมา ถนนเส้นนั้นที่ผมเจอผีมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กับสายของคุณท็อปกันเลยครับสวัสดีครับคุณท็อป
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมคุณท็อปตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
อ่าจากชลบุรีครับ
อยู่ที่จังหวัดชลบุรีเออเดี๋ยวนะตอนนี้คุณท็อปไม่ได้เปิด
ใช่ครับ
speakerphone ใช่ไหม
ไม่เปิดครับตอนนี้อยู่หลังห้องครับมันจะนั่นๆหน่อย
อันนี้คือ มันจะก้องๆนิดนึงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่ะโอเคถ้าอยู่ตรงเนี้ยโอเคละดีกว่าเมื่อกี้คุณท็อปกับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
โอเคครับ ไม่เคยคุยครับพี่
นี่คือครั้งแรกที่ได้คุยกันแล้ว
ใช่ครับ
ปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
อาจจะเป็นย้อนหลังเป็นหลักครับพี่
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคโอเคมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันถนนเส้นนั้นที่ผมเจอผีย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้
ครับ เอ่อคือผมจะเกริ่นก่อนครับที่ผมแบบมาเล่าเรื่องเนี้ยเพราะว่าผมไปฟังเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับจี
อืม
พี เอส
อืม
ที่เป็นไรเดอร์ครับ
อืม
ใช่ผมก็เลยแบบว่าอ่าไปฟังเขาเสร็จผมก็เลยแบบอ้าว
คืน คืนส่งคืนส่งพัสดุใช่ไหม
ใช่ครับคืนนั้นเลย
อ่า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 
นั่นแหละครับผมก็เลยแบบว่าอ้าวผมก็เจอเหตุการณ์ที่แบบว่าเพราะว่าเปิด จี พี เอส กลับบ้านนี่แหละเหมือนกันเลยผมก็เลยแบบติดต่อกับ
อืม
เอ่อทีมงานไปแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังนะครับ
ครับ
อ่าคือเกริ่นเลยแล้วกันเออคือเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับพี่
ได้ครับ
<coughs> คือวันนั้นเนี่ยเอ่อ จะเป็นวันที่ผมมากลับบ้านแฟนนะครับไปหาลูก
อืม
ลูกชาย
อืม
ซึ่งลูกชายผมอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่
ครับ
แล้วคือวันนั้นอ่ะเออผมอ่ะเป็นวันที่ทำงานเข้างานสิบเอ็ดโมงเลิกห้าทุ่มนะครับ
อืม
จริงๆผมวางแผนว่าจะกลับประมาณสักตีสี่ตีห้าครับพี่ แต่ทีนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแผน
อืม
ประมาณว่าทำงานเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเตรียมของก็กลับบ้านไปหาลูกเลย
อืม
ก็คือวันนั้นก็ทำงานเสร็จอะไรเสร็จ มาเตรียมของที่ห้องก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆครับพี่แจ็ค
ครับ
ใช่ครับผมก็ออกรถจากที่นี่ประมาณเที่ยงคืนสิบกว่านาทีนี่แหละพี่แจ็คก็
อืม
ขับรถไป ซึ่ง พูดสาสามารถพูดเส้นทางได้ใช่ไหมครับพี่
ได้ได้ได้ผมว่าดีเป็นการเตือนภัยกัน
อ่าใช่ครับเอ่อคือผมจะกลับไปทางภาคอีสานครับผมต้องวิ่งเส้นสามสามหนึ่งครับไปโผล่สระสระไป
อืม
สระแก้ว
อืม
กับฉะเชิงเทรา
อืม
ใช่ครับผมก็วิ่งไปเส้นนั้นนะครับก็คือมันจะเป็นมอเตอร์เวย์วิ่งเข้าไปครับคือผมก็ ขับรถไปเรื่อยๆครับพี่แล้วมันเป็นทาง
อืม
ต้องเป็นทางโค้งครับที่ต้องเลี้ยวไปสระแก้ว
ครับ
ซึ่งตรงนั้นนะครับ ผมสังเกตตรงถนนนะพี่ไฟมันสาดส่องนะครับ
อืม
ผมเห็นเป็นเลือดครับเป็นถนนเลย
อืม
อ่าผมก็ถามแฟนผมว่า เฮ้ยเธอเธอเห็นอะไรหรือเปล่า
อืม
มันเหมือนเลือดมากเลยนะ
เลือดเหรอเลือดเลือดเลือด
อ่า ใช่ครับ
ที่มันกระเลงอยู่ตามถนนอย่างเงี้ยเหรอ
เลือดเลยครับพี่ ใช่ครับ
เฮ้ย
ตรงนั้นไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยนะพี่
อ่าอ่า
คือแบบว่าเป็นถนนปกติ
อ่า
ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีอุบัติอุบัติเหตุนะครับ
อ่า
อ่าผมถามแฟนแฟนบอกว่า หนูไม่เห็นนะพี่
อืม
ผมก็เลยเอะใจแล้วเอ๊ะ แล้วคือผมจะบอกพี่แจ็คก่อนว่าคืนที่ผมออกนะครับเป็นวันโกนพอดีครับ
อืม
ใช่ครับ
อืม
คือผมมันจะมีเซนส์ช่วงวันโกนค่อนข้างที่จะบ่อย แต่เหมือนผมก็ไม่ได้ค่อยได้กลัวอะไรมากขนาดนั้นนะครับ
อืมอืม
แล้วคือปากผมก็พูดไปอย่างนั้นอ่ะก็คือทักนั่นแหละพี่
ครับ
อ่าเห็นใช่ครับผมก็เห็นเลือดผมก็เอะใจ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
อืม
เพราะว่าผมก็เจอมาค่อนข้างบ่อยอะพี่เรื่องพวกนี้ ผมก็เลยเอะใจไว้ก่อน
อืม
แต่ก็คิดในอีกแง่นึงอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
อืม
ครับ ทีนี้ผมก็อ่ะขับไปเรื่อยๆ คือขับไปเรื่อยๆนี่คือโอ้ไอ ขับไปเรื่อยๆที่เกือบจะถึง ฉะเชิงเทราอะไรเงี้ยพี่อ่ะเกือบถึงฉะเชิงเทราสระแก้ว
อืม
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเป็นเป็นโค้งพี่
อืม
อันนี้เหตุการณ์ที่สองที่ผมเจอคือหมาดำตัวที่มันใหญ่อะพี่
อืม
วิ่งตัดหน้า อ่าเพราะว่าตรงนั้นจะเป็นถนนสองเลนนะพี่แล้วก็จะมีเลนกลางที่มันว่างๆไว้อะครับ
ครับ
อ่า คือหมาดำตรงนั้นมันตัดหน้าผม
อืม
แล้วผมก็มองหมาดำตามแล้วคือผมไปสังเกตข้างๆอะครับ มันอยู่ฝั่งคนขับเนาะผมเห็นต้นไทรใหญ่อะพี่
อืม
ผูกผ้าสามสีไว้
อืม
ผมก็เลยอืมไม่น่าใช่ละ
อืม
มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ครับ
และคือ หลังจากนั้นนะพี่ผมก็เริ่มเปิด จี พี เอส แล้วเพราะว่าผมเริ่มไม่รู้ทางนะพี่เพราะว่าผมขับรถกลับบ้านครั้งแรกเนี่ยเนาะ
อืม
ใช่มันจะเป็นเส้นมันจะมีสองเส้นนะพี่ที่ไปโผล่ภาคอีสานครับจะเป็นระหว่างขึ้นไปเขาปักธงชัยไปไปโผล่โคราช
อืม
ถ้าเลี้ยวไปข้างไอไปทางสระแก้วก็จะไปไปโผล่ทางบุรีรัมย์ครับ
ครับ
ซึ่งตรงเส้นนั้นอ่ะมันจะเป็นเส้นตาพระยาครับ ใช่
อืม
คือตอนแรกอ่ะผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะไปเส้นตาพระยาผมคิดว่าเนี่ยผมจะไปเส้นโคราช
อืม
แต่พอผมขับ ไปแบบว่าเอ่อใกล้ถึงแยกที่จะเลี้ยวเข้าตาพระยาพี่
อืม
จี พี เอส มันเปลี่ยนทางผมก็เลยเข้าข้างๆ
อืม อืม
อ่าเหมือนกับว่าอ่าชะลอรถเข้าข้างๆทางแล้วดู จี พี เอส ใหม่
ครับ
แต่อันนี้ผมก็อ่ะดูระยะทางก็ลองจิ้มระหว่างถ้าขึ้นไปเขาปักเนี่ยระยะทางกี่กิโล
อืม หมายถึงว่าเดี๋ยวนะตอนที่บอกว่า
แล้วก็ระหว่างตาพระยาจะ
จี พี เอส มันเปลี่ยนทางคือมันคำนวณเส้นทางแล้วมันก็เปลี่ยนให้เองเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่คือเปลี่ยนให้เองเลย
โอ้ โอ้อืม
ผมก็เลยแบบอ่ะก็เลยลองมาจอดดูอีกทีนึง
อืม
ระหว่างโคราชไปศรีสะเกษหรือจะเป็นทางสระแก้วไปโถไปโผล่บุรีรัมย์แล้วก็ไปศรีสะเกษ
อืม อืม
แล้วในใจผมก็คิดว่า เอ๊ะทำไมทางสระแก้วตาพระยามันใกล้จัง
อืม
อ่าใช่ครับมันแต่มันก็ไม่ได้ใกล้มากครับมันประหยัดเวลาได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงเนี่ย
ก็ก็เยอะนะเยอะนะ
ใช่ครับมันก็เยอะ
อ่า อ่า
อ่านั่นแหละ แล้วอยู่ดีอ่ะเหมือนแบบ ไม่รู้พี่อยู่ดีอ่ะ ผมใจนึกอ่ะไปตาพระยาดีกว่า
ครับ
อ่ะผมก็เลยเลี้ยวเข้าไป
ครับ
แล้วซึ่งทางเลี้ยวเข้าไปตรงเส้นตาพระยานั่นนะครับมันค่อนข้างมืด
อืม
ก็ขับไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ
อืม
แล้ว จี พี เอส อะพี่มันมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ
ครับ
และอย่างผมไปครั้งแรกด้วยอ่านไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่
อืม
ก็คือวนหาทางเข้าไปทางตาพระยาครับ
ครับ
คือตอนแรก จี พี เอส มันให้ผมไปทางนี้พอผมไปก็ไม่มีเส้นทางเข้า
อืม
ผมก็เลยต้องวนรถกลับมายูเทิร์นครับยูเทิร์นมาอีกรอบนึงแล้วก็ตีมายูเทิร์นจะเข้าตาพระยาอีก
ครับ
ซึ่งตอนนั้นที่ผมวนมาครับ มัน ไอทางเข้าพี่มันจะอยู่ใกล้กว่านิดเดียวเองซึ่งตอนแรกทำไมผมไม่เห็น
อืม ครับ
ใช่ครับตอนแรกไม่เห็นผมก็เลย ทางเลี้ยวให้เข้าก็เลี้ยวเข้าไป พอเลี้ยวเข้าไปเสร็จก็จะเป็นผ่านหมู่บ้านเล็กๆครับพี่
อืม
แต่ผมสังเกตหมู่บ้านนั้นนะครับ มันมีบ้านจริงๆที่แต่ไฟข้างถนนหรือไฟในบ้านไม่มีติดหรือไม่มีหมาอะไรเลยสักตัวนึง
อืม
ใช่พี่อ่ะไม่มีหมาเฉยเลยเสร็จผมก็ถามแฟน แต่หมู่บ้านนี้มันแปลกๆหรือเปล่า
ครับ
อ่ะทำไมแล้วทางเข้าตาพระยาทำไมมันรู้สึกว่ามันอยู่ลึกเกินไปหรือเปล่า
อืม
อืมมันอยู่ลึกเกินไป อีกใจนึงก็อยากว่าอ่ะก็อยากแบบว่าวนไปขึ้นเขาปักดีไหม
ครับ
ใช่ครับแต่ไหนๆมันก็มาถึงตรงนี้แล้วพี่ผมก็เลยอ่ะไหนๆก็มาถึงทางนี้ละก็
อืม อืม
ไปทางนี้ละกัน
ครับ
ผมก็เข้าไปสักนิดประมาณสักสี่ห้ากิโลนะพี่เห็นป้ายตาพระยาตัวใหญ่ๆครับ
อืม ครับ
ผมเลยอ๋อทางเข้ามาทางนี้แต่ทำไมทางเข้ามันรู้สึกร้อนๆอยู่
หลอนหลอน
ผมก็เลยใช่ครับมันรู้สึกว่ามันตรงนั้นมันมืดมากพี่
อืม อืม
คือผมทางนั้นมันต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็คือเลี้ยวซ้ายเข้าไปสักนิดนึงอะพี่ไม่ถึงห้าร้อยเมตร
ครับ
ผมเห็นศาลใหญ่อะพี่อยู่ข้างซ้ายมือ
อืม
ใช่พี่ก็คือเห็นศาลใหญ่แบบใหญ่เลยอะผมก็เลยแบบมอง ตรงนี้มันมีศาลเนาะ แต่ก็น่าแอบน่ากลัวอยู่ผมก็คิดประมาณนี้นะครับ
ครับ
อืมพอผมผ่านศาลเข้าไปผมก็ไม่ได้ยกมือไหว้นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นศาลอะไร
อืม
จะศาลผีหรือศาลเจ้าที่ผมก็ไม่รู้
ครับ
ผมก็เลยขี่รถเข้าไปสักนิดนึงนะพี่ นี่ครับมันจะเป็น จุดเริ่มต้นที่แบบว่าผมมาได้ยินเสียงสวด
อืม อืม
เอ่อเป็นเสียงสวดไม่ใช่ของเสียงพระไทยนะครับ
ครับ
เป็นเสียงสวดของเขมรนะ
อืม
อ่าครับพี่ก็ตอนแรกผมได้ยินแว่วๆผมเปิดเพลงไปด้วยครับแล้วก็ ได้ยินเสียงแว่วๆไป
อา
พอขับไปได้สักระยะหนึ่งก็มีเสียงเริ่มดังขึ้นเรื่อย
อืม
ๆอ่าใช่ครับดังขึ้นเรื่อยๆจนดังแบบว่า มาเกาะข้างๆหูผมนะพี่
ครับ
ใช่ครับก็คือเกาะข้างหูเลยผมก็เลยแบบ
อืม
เอะใจละไม่ใช่เพลงแน่ๆผมเลยปิดเพลงนะ
อืม
ปิดเพลงเบาเสียงเพลงลงปั๊บ นั่นแหละพี่คือเสียงสวดเต็มๆเลย
ครับ
ใช่ครับแล้วเสียงสวดนั้นอ่ะเหมือนก็แบบเรายิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่
อืม
เราได้ยิ่งได้ยินเสียงเยอะขึ้นเท่านั้น
ครับ
แล้วคือเสียงเยอะขึ้นไม่พอพี่มันจะเป็นเห็นเป็นเงาดำครับ
อืม
อยู่ละเลียข้างทางตลอดทั้งทางเลยครับ
ครับ
อืมคือเห็นประมาณนี้ปุ๊บผมก็แบบ หันไปหาแฟน
อืม
หันไปหาแฟนจะถามว่าเห็นไหมแต่แฟนนั้นนั่งนิ่งไปละคือแบบนั่งนิ่งน้ำตาไหลไปเลย
อา อาไม่ต้องถามแล้วถ้าอาการนั้นน่ะไม่ต้องถามแล้วเออ
ก็เลยถาม อ่าผมไม่ต้องถามเลยครับ
<chuckles>
คือแบบเธอเธอใจเย็นๆนะ
เออ
แล้วคือผมมาเป็นคนที่แบบว่าเอ่อสักห้าแถวข้างหลังครับพี่
ครับ
ใช่ไหมคือมีเสียงสวดยิ่งดังขึ้นเห็นวิญญาณมากขึ้นแล้วห้าแถวผมอะรู้ผมรู้สึกมันจะร้อนตรงห้าแถวพอดีเลย
อืมๆ
คือร้อนมากพี่
อืม
เสียงบทสวดยิ่งดังมันยิ่งร้อน
อืม
แล้วแฟนก็นั่งช็อกงั้นนะจนผมไม่รู้จะพูดว่าไง
อา
ผมเลยบอกว่าเธอหลับตา
อา
หลับตาได้ยิ่งดีห้ามมองเด็ดขาด
ครับ
คือแบบว่าถึงจะเห็นแบบ มากเท่าไหร่พี่ มันก็ต้องแบบว่า ยังไงอะพี่
อืม
มันก็ต้องมีสติในการขับรถนะครับ
อืม
เพราะว่าเส้นนั้นโค้งค่อนข้างเยอะแล้วมันเป็นโค้งหักศอกครับพี่
ครับ
ถึงเราจะเห็นใกล้มากเท่าไหร่เราก็ต้องแบบตั้งสติคือวันนั้นอะผมแบบพยายามควบคุมสติตั้งสติแบบ
อืม
สุดๆแล้วพี่แบบเหนื่อยมาก แบบเหนื่อยขั้นสุดนะครับ
ครับ
ใช่ แล้วเสียงแบบก็ไม่ลดละพี่ระยะทางตรงนั้นนะครับกว่าจะโทรออกไปมันประมาณ ร้อยกว่ากิโลมั้งครับพี่
อืมๆ
ที่ผมจำไม่ผิด
ครับ
ก็คือขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้ยินยังไงเรื่อยๆจนผมไปถึงช่องเขาตะโกครับ
อืม
ซึ่งช่องเขาตะโกนั้นจะมีประวัติว่า เอ่อจะมีอุบัติเหตุตรงนั้นค่อนข้างเยอะอะพี่
อืม
ช่วงสงกรานต์นะที่เขาออกข่าวเมื่อปีที่ที่ผ่านมาเนี่ยครับช่องเขาตะโก
ครับ
ใช่ครับที่มีรถชนกันอะไรบ่อยๆเยอะๆครับเขาเรียกว่าโค้งร้อยศพอะไรนี่แหละพี่
อืม ครับ
แล้วแฟนผมไปลืมตาตรงนั้นพอดี แฟนผมนี่แบบร้องไห้โฮเลย
อืม
ใช่ครับร้องไห้โฮเลย ผมเลยถามเธอทำไมไม่หลับตาเธอเห็นอะไร
อืม
แล้วเหมือนแฟนผมพูดเสียงสั่นประมาณว่าเธอมีคนยืนตรงช่องเขาที่มันช่องเขาตะโพงจะบอกว่ามันจะเป็นโค้งหักไปอะพี่
อืมอืม
เขาบอกว่าตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นศาลเราเห็นยืนเอ่อเป็นเงาดำๆแบบนี้ยืนเรียงรายตรงนั้นเต็มไปหมดเลย
ครับ
คือหนักกว่าระยะทางที่ผมเจอครับ
อืม
แล้วบทสวดก็ไปหนักตรงนั้นอีกคือหนักสุดๆเลย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วพี่แจ๊คคือผมผมไม่ไหวละผมก็เลยเออ
อืม
เหมือนเหมือนผมนึกในใจว่าบอกแม่ย่านางรถนะครับ
ครับ
ว่าแม่อ่าแม่ช่วยปกป้องคุ้มครองลูกกับแฟนลูกด้วยนะ
อืม
ขอให้ตรงนี้มันผ่านไปได้ด้วยดี
ครับ
พอผมบอกไปได้สักแป๊บนึงนี่เหมือนมีคนมาลูบหัวตรงลูบหัวผมอะ
อืม
จากเบาะหลังนะครับ
อืม
ใช่มาลูบหัว ประมาณว่าเหมือนเขาน่าจะรู้มั้งครับว่าเหมือนแบบพยายามบอกว่าเนี่ยมาดูแลแล้วนะ
ครับ
แต่มันก็ไม่ได้เบาลงนะพี่แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้แบบมาเกาะรถอะไรเงี้ย
อืม
คือแบบเรียงรายมากกว่า
ครับ
ผมก็ขับรถไปเรื่อยเรื่อยเลยตั้งแต่ แต่ผมลืมบอกพี่แจ็คเพราะว่าเรื่องนึงที่ผมเข้าตังทางไอ้ตังทางพยาพี่
อืม
ผมเข้าช่วงประมาณตีสองพอดีเป๊ะเลย
ครับ
ใช่ครับ แต่กว่าจะพ้นเส้นนั้นได้
อืม
มัน ปกติร้อยกว่าโลพี่ถึงจะมีพวกโค้งอะไรเยอะแยะประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
มันก็ใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมงครับพี่
อ่า
แต่คืนนั้นผมใช้ระยะเวลาสามชั่วโมง
สามชั่วโมงกับระยะทางร้อยโลร้อยกว่าโล
ในการออกจากหุบเขา ใช่ครับ
อ่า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 
ไปเหมือนผมวงเวียนอยู่วังวนอยู่แถวนั้นนะพี่
อ่าอ่า
ผมก็คิดในใจว่ามันมันไกลมากเลยนะแค่ร้อยกว่าโล
อืม ครับ
ใช่ครับกว่าจะโผล่อีกทีก็ประมาณตีห้าครับ
อืม
แล้วซึ่งผมล้า
ครับ
คือโผล่จากห้องนั้นจากจุดนั้นปุ๊บเสียงสวดเริ่มเบาลงแล้วร่างกายผมล้าเลย
อืม
แฟนผมร้องไห้จนหลับ
ครับ
ใช่ครับร้องไห้จนหลับผมก็อ่ะ
อืม
พอโผล่ไปเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นทางขึ้นไปนางรองนะครับบุรีรัมย์แล้ว
ครับ
ผมก็ขี่รถกลับบ้านไปหาลูกปกติ แต่ก็พอถึงบ้านนะครับแจ็ค
อืม
ผมถามพ่อตาพ่อตาผมครับ ถามว่า พ่อเส้นตาพญาเนี่ยไม่ค่อยมีรถวิ่งตอนคืนเลยเหรอแล้วตอนคืนมันมีอะไร
อืมอืม
พ่อตาเลยบอกว่า เอ่อตอนคืนอ่ะเขาไม่ค่อยมีคนผ่านกันหรอก
ครับ
ซึ่งก็เรื่องจริงครับพี่เพราะว่าผมขับรถนั่นอ่ะ คันเดียวจริงๆไม่มีรถผ่านเลยแม้แต่คันเดียว
อืม ครับ
ใช่ครับ เรื่องก็มีประมาณนี้ครับ
อืม มีหลายเส้นเหมือนกันนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณท็อปที่ ตอนกลางคืน หลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนี่ย ส่วนมากคนที่ที่รู้ทางเช่นชาวบ้านเขาจะไม่ใช้ถนนเส้นนี้ แล้วคนที่มักจะหลงเข้าไปคือคนที่ไม่รู้ทางตั้ง
ครับ ใช่ครับ
จี พี เอส ไปและไอ้ จี พี เอส เนี่ยมันจะชอบพาไปทางแบบเนี้ย ทาง
ใช่พี่
ลักษณะเหมือนจะเป็นทางลัด
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยอย่างข้อความนี้ส่งมานะครับอ่าบอกว่าสองเส้นเนี้ยที่คุณท็อปเล่ามาเนี่ยเราเนี่ยเดินทางบ่อยเส้นตาพระยาไวกว่าแต่เปลี่ยวกว่ามากๆถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลไม่แนะนำให้ไป
ใช่ครับ ครับ
อ่าจากคุณซูก้า ริง เออนะแสดงว่าเส้นนั้นมันเปลี่ยวจริง
ใช่ครับเปลี่ยนจริงๆครับพี่แล้วแบบหมู่บ้านแทบไม่ค่อยเจอเลย
ๆอืม ครับและอีกอย่างนะ
แล้วแบบไฟข้างทาง
เออเออ เชิญเชิญ
อ่าไฟข้างทางก็แทบไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับพี่
อืม
คือเวลามีโค้งเราก็ต้องสังเกตดีๆอะครับ
ครับ
ถึงเราจะเจอแบบนี้เราก็ต้องแบบตั้งสติแบบให้ได้ครับ
อืม
ประมาณ
คือ ต้อง ต้องโทษ จี พี เอส ด้วยนะบางที <laughs> จะพาเรา อยู่ๆนะครับขับไปดีๆนะมันอยากจะเปลี่ยนเส้นทางให้เรามันก็เปลี่ยนซะดื้อๆอ่ะแล้วแล้วอย่างเราอ่ะสมมุติว่าเราไม่ใช่คนพื้นที่เราไม่รู้ทาง
ใช่ครับ
แล้วถ้ามันมันไม่มีทางหลักให้เราตรงไปแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วมันต้องเป็นทางรองอ่ะเราไม่มีทางเลือกไง
ครับ
เราก็ต้องไปตามมันอ่ะ
ใช่ครับพี่ ต้องตามอย่างเดียวครับพี่เส้นตรงอย่างเดียวนะครับ
เออ เออแต่ที่น่ากลัวกว่าผี คือคน
ครับ
เออและยิ่งเป็นเส้นเปลี่ยวๆอย่างนี้นะโอ้โหถ้ามันมีอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่าจอด
อืมตาพญา ครับ
อืม
ก็ตาพญาเหมือนมีคนคอยเตือนผมอยู่ครับ
อืม
เหมือนเมื่อก่อนนะครับจะชอบมีพวกโจรมาดักปล้นอะไรแถวนั้นนั่นแหละครับ
อืมแสดงว่ามันเปลี่ยวจัดจริงๆอ๋อ
ใช่ ใช่ครับ สมัยก่อนนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีแล้วพี่หรือว่าอาจจะเป็นดวงผมไม่เจอหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมอืม เนี่ยมีคนบอกว่าถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลไม่ควรไปนะครับเส้นนี้มันมืดมากแสดงว่ามันเป็นเส้นทางเลี่ยงในช่วงเทศกาล
ใช่ครับ
อ๋อคือแสดงว่ามันจะมีมันจะมีทางหลักทางหนึ่ง
มาดูทีหลัง ใช่ครับทางหลักจะเป็นเขาปักธงชัยครับ
ถูกไหม อ๋อ เออนะฮะคือ อืมคนไม่รู้เส้นทางทำไงอะถามก่อนถูกป่ะคนไม่รู้เส้นทางก็ต้องไปตามมันอะ
ใช่ ตามครับพี่ตามอย่างเดียวเลย
เออเออนะผลสุดท้ายคือจะไปเจออะไรมันก็ต้องไปวัดกันข้างหน้าแต่ที่แน่ๆคือ
ใช่
สมมุติว่าถ้ามันเจออะไรจริงๆเนี่ยมีอะไรขวางอยู่หรือว่า มีอะไรแปลกๆข้างทางอย่าจอด อย่าลงไปดูไม่ได้อันตราย
ครับ ใช่ครับตอนนี้อันตรายครับ
เออนะฮะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดครับของถนนเส้นนั้นที่ผมเจอผีท้ายสุดสุดท้ายก็ถึงที่หมายปลายทางโดยสวัสดิภาพแต่เสียเวลาไปมากกว่าปกติ
ใช่ครับ
เออนะ
มากกว่าปกติ
เออโอเคคุณท็อปขอบคุณมากๆครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันถือว่าเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเพื่อที่คนจะใช้ถนนเส้นนี้จะได้ระมัดระวังระมัดระวังว่ามากยิ่งขึ้น
ครับ
อ่านะฮะขอบคุณมากๆคุณท็อป
ขอบคุณมากครับพี่แจ็คั
คร บสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บ ครับผม หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว